วันนี้ว่าจะขึ้นรถเมล์ซะหน่อย ยืนรออยู่เป็นครึ่งชั่วโมง รถไม่มา เลยต้องเดินไป metro แทน อีกไม่กี่วันเราจะเข้าเชงเก้นแล้วนะ ว่าที่เชงเก้น
ว่าที่อ๋อคือว่าที่ไฟแรงเพราะว่ากำลังแต่งตัวจะเข้าแต่อันนี้คือโบราณแล้วอยู่มายี่สิบกว่าปี
กำลังจะออกละ
กำลังจะ <laughs> เหมือนจะออก
วันนี้เราจะไปปีเรอุส มาถึงสถานีที่ชื่อว่าเฟอร์ริโลเราจะนั่ง tram ต่อไป ทำไมเขาหัวศิลปะกันจังเลยเนาะ
ตั้งแต่โบราณแล้วเขาก็แกะสลักพวกอักษรโบราณไงเขาก็เลยแบบว่าสืบทอดมาใน ดี เอ็น เอ ไง
<laughs> อุ๊ยบัตรหายอ่ะ อยากรู้ว่าว่าสถานีรถไฟเนี่ยของ Athens เนี่ยเขามีมานานมากแค่ไหนแล้วดูมันร้างมากอะ
โอ้ดูร้างอ่ะนี่นี่ stadium เพิ่งจะสร้างนะสถานีดูเก่าแล้ว
เฟอร์ริโล อยู่ใกล้ๆกับปีเรอุสแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นรถไฟในเมืองอ่ะโอเคคนเยอะแต่มันก็ยังโทรมอยู่ดี
จำได้ไหมวันแรกที่มาเที่ยวอ่ะเราก็มาหลงปีเรอุสวันนี้วันสุดท้ายก็แถวแถวปีเรอุสอีกบังเอิญไม่ตั้งใจ
พอดีว่าจีทำบัตรหายตอนขึ้น metro ก็เลยต้องซื้อบัตรใหม่ <laughs> นี่นะเหมือนเป็นลางไงไม่รู้ พอแปะเข้า metro ปุ๊บโอ๊ยปกติที่จะฝากออฟไว้ใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวมันก็ต้องใช้นี่หว่าเดี๋ยวเก็บเองก็ได้พอเก็บเองปุ๊บใส่ไว้ในกระเป๋า แล้วในกระเป๋าเนี้ยมันมีโทรศัพท์อยู่ เราก็คิดอยู่แล้วว่าอุ้ยแต่ต้องระวังนะเพราะว่าเวลาเราชักโทรศัพท์ออกมาแล้วเดี๋ยวมันอาจจะหายก็ได้ มันก็หายจริงๆซะด้วย มาแล้วมาแล้ว นั่งรถแทมเลียบชายหาดเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเรามาแวะตรงนี้ขากลับ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเวลานะ ก็มานั่งรถแทมอย่างเงี้ย นั่งดูวิว นั่งไปนั่งกลับได้เลยนะ ASKLIPIIO VOULAS ไม่รู้มีที่เที่ยวอะไรแต่ว่ามันเป็นปลายสายไง ยังไงก็ต้องมาใช่ไหม ถึงแล้วสุดสาย เพิ่งสร้างแน่เลยอ่ะ นี่ไงยืนยันว่าเป็นปลายสาย ไม่มีทางไปต่อแล้ว อันนี้คือที่เที่ยวที่จีจิ้มมา คนหลงเหลงมาก
ชอบมาที่ที่ท้าทาย
มันก็เป็นปลายสายไง
อ๋ออ๋อ
ไหนๆก็มาแล้วไปยื่นๆหน่อย ตั้งใจว่ามาถึงก็ดูดูว่ามันมีอะไรบ้าง ดูให้รู้ไงดูให้รู้ วิวก็โอเคนะ แต่ว่าหาดจะเป็นหาดหินไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ตรงนี้ แล้วก็กะว่าจะเดินย้อนกลับไปขึ้นข้างบนในเมือง อยากบอกว่ามาแค่นี้แหละชะโงกเสร็จปุ๊บแล้วก็เดินต่อ
เวลามีน้อย
ดูเหมือนเป็นเมืองใหม่เลยเนาะ ถนนก็กว้างนะ
สงสัย
แล้วก็ที่พักก็ดูดีเนาะ
สงสัยคนรุ่นหลังๆก็มาอยู่แถบๆข้างนอกเนี่ยชายทะเลนี้แทน
สังเกตว่าแตกต่างจากในเมืองตรงที่ไม่มี รถจอดแบบข้างทางเยอะๆ เพราะว่าแต่ละตึกอ่ะ เขาจะมีที่จอดรถอยู่ใต้ตึก
เหมือนคอนโดเตี้ยๆอพาร์ตเมนต์เตี้ยๆสักสามถึงสี่ชั้น แต่ว่าดูดี เป็นอย่างนี้เกือบทุกตึกเลยนะ บ้านเดี่ยวนี้จะแทบไม่เห็นเลย
และนี่ก็คือย่านการค้าแล้ว ย่านใจกลางแล้ว ยังไม่รู้จักชื่อเมืองเลย
ฮะอ่ะเราไม่ได้เป็น Athens นะ
ไม่ได้อยู่ใน Athens นะ
อ๋อ
คือมันอยู่นอกตัวเมืองอ่ะ เหมือนนนทบุรี มิลเลนเนียมเซ็นเตอร์ ห้างเงียบมาก ว่าแต่เขาเปิดไหมอ่ะ วันอาทิตย์นะ
เฮ้ยวันนี้ห้างควรจะต้องเปิดไม่ใช่เหรอ
วันอาทิตย์เขาปิดทำไมอ่ะ วันอาทิตย์เขาไม่เปิดเหรอ
เหมือนเป็นกฎของการทำงานหรือไง
แปลกเนอะ ส่วนใหญ่ก็จะเห็นคนมานั่งกินร้านอาหารกันเนาะ
เพื่อนๆคิดว่าที่วันอาทิตย์ไม่เปิด วันธรรมดาก็ปิดเร็ว สามโมงครึ่งก็เก็บร้านแล้วหรืออะไรเงี้ย มันเป็นกฎของรัฐบาลให้ต้องปิดเร็ว ให้วันอาทิตย์ต้องหยุด หรือว่าเขาค่านิยมของคนคือนิยมทำงานตามเวลานี้เองอะไรอย่างเงี้ย แต่เราเคยเห็นนะบางบางที่อ่ะสวิสหรืออะไรบางจุดเฉยๆนะ วันอาทิตย์ก็มีบางร้านเปิด เราก็เอ้าเปิดได้ด้วยเหรอ นึกว่ารัฐบาลออกกฎไม่ให้เปิดซะอีกแสดงว่าเขาคือจะเปิดหรือจะปิดเนี่ยคือมันแล้วแต่เขาเองหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ส่วนใหญ่ก็จะเห็นมานั่งทานร้านอาหารกันเยอะมาก ห้างนี้ก็เปิดนะ
ไหนเปิดยังไง ดูยังไงว่าเปิด
อ้าวไม่เปิดเหรอ
ไม่เปิด
เห็นมันเปิดไฟอยู่อ่ะ
เอ้าร้านเขาก็เปิดไฟอยู่แล้ว
อ้าว ปิดวันอาทิตย์เหรอ
เคยเคยเห็นไหมตอนกลางคืนร้านเปิดไฟอยู่แต่ว่าประตูปิด
อ๋อ พวกนี้เขาปิดหมดเลยเนาะ
เพราะว่ากล้องวงจรปิดจะได้มองเห็นไงที่เปิดไฟ
เขาให้คนไปโบสถ์กันมั้ง
เลยสงสัยว่ามันเป็นกฎของรัฐบาลหรือเปล่าที่ถามเมื่อกี้ให้เลิกเร็ววันอาทิตย์ปิดอะไรอย่างนี้
อยากนั่งรถแบบนี้บ้างว่ะ หรือเป็นรถลากรถอีกทีนึง
เนาะ
ลากรถเข็นอะไรอย่างเงี้ย เออเขาปิดจริงด้วยอ่ะ
ตรงนั้นจะเปิดไฟอยู่
ปิดกันหมดเลย อันนี้ไงร้านนี้เปิดแสดงว่าเขาไม่ได้ห้ามนี่
เออ มันแล้วแต่เจ้าไหนเขาจะเปิดตอนเอง
เออ เอาไม่ได้เปิดแฮะเขาปิด
อ้าว
<laughs> มันเป็นแค่ทางเดินที่ให้เข้าไปชม
เออ คนเดินเยอะ แต่ร้านกลับไม่เปิดรับลูกค้า
เออแปลกไหม คนเยอะมากนะ
แปลกมาก คือปิดโดยที่ไม่ได้สนใจสภาพความเป็นจริง วันธรรมดาคนไม่มีเวลา คนเดินน้อยแต่เปิด
เนี่ยเนี่ยคนเดินกันเยอะเลยเห็นปะ อันนี้คือตึกเก่า
ยังมีเหลือนะ
เออ ยังมีเหลือ
ออฟคิดว่าอันเนี้ยคือหลังสงครามเนี่ยเขาก็ส่วนใหญ่จะ renovate ตึกเก่าทั้งนั้นนะ ส่วนใหญ่จะเน้นทาสีใหม่ไม่ได้ทุบและสร้างใหม่หรอก
มาโดยที่ไม่รู้จักชื่อเมือง
อ๋อออฟรู้ เรา Neo Athens
<laughs> เออเป็นไปได้
คำว่า Neo ภาษากรีกนะ เคยได้ยินในการ์ตูนนะ Neo Neo อะไร Neo อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เมื่อกี้เห็นป้ายรถรางชื่อเซฟิรอสเหมือนกับบอสใหญ่ของ Final Fantasy เซเว่น น่ะ เป็นภาษากรีก
นี่ นี่ไงมาเจอสิ่งสวยงามแล้ว
เหมือนว่าความเจริญจะมาอยู่ริมทะเลซะมากกว่านะ
อืม
เป็นริมทะเลที่ยาวมาก
เราสามารถเดินริมทะเลไปจนถึงปีลาอุสได้เลยนะ ถ้าใครบ้าพอนะ
สิบโล กี่สิบโล
อยากถามเพื่อนๆจังเลยว่ะ ร้านอาหารแบบเนี้ย เป็น coffee เป็นอาหารอะไรง่ายๆอ่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นตึกนะ เขาเข้าห้องน้ำที่ไหน
คือปัญหาหนึ่งเวลาเรามาเที่ยวเนี่ยก็คือเรื่องห้องน้ำเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยเรามักจะไม่ค่อยกล้ากินน้ำเยอะใช่ไหมซึ่งก็สงสัยว่าแทบจะทุกที่ที่เราไปอ่ะทำไมเขาไม่ค่อยลงทุนเรื่องห้องน้ำไม่ค่อยจะมีเลยด้วยซ้ำแต่ก็พอเดาว่าคงจะต้องมาอาศัยเข้าตามร้านอาหารพวกนี้ก็หมายความว่าเขาไม่สร้างห้องน้ำเยอะๆเพราะว่ากะจะให้มาเข้าตามร้านอย่างเงี้ยเหรอ
เอาแต่ร้านนี้เขาไม่มีห้องน้ำนะ เขาอยู่เป็นโอเพ่นนะ
เออ
ตอนแรกอยู่ซานโตรินีก็นึกว่าจะแบบเป็นทะเลครั้งสุดท้าย ไม่คิดว่า Athens จะมีชายหาด
ใช่เพราะเมืองมันอยู่ห่างจากชายหาดเยอะอะถ้าดูตามแผนที่อะแต่อันเนี้ยจะเป็นวันสุดท้ายทะเลของจริงเพราะหลังจากนี้น่าจะไม่มีทะเลแล้วจนอีกหลายเดือนอีกหลายเดือน
ใช่ โนทางยื่น โนทางยื่น
<laughs> เดินมาเยอะแล้วทางยื่น
ต้องทำเวลานิดนึงวันนี้สายละ ไม่เห็นค่อยมีใครมาว่ายน้ำเลยเนาะ มันก็หนาวแหละ แต่ว่าตอนที่ไปซาเนียโหเห็นคนว่ายน้ำด้วย หนาวนะ นี่ก็อากาศอบอุ่นขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะ แต่ไม่ค่อยเห็นใครว่ายน้ำเลย สงสัยมันจะไปว่ายกันอีกหาดหนึ่งนั่นแหละ เขาคงมีที่ว่ายแหละ เขาก็ข้ามเหมือนกันอ้าว
เหยียบด้วย
เออเขากั้นทำไมอ่ะ เราช่วยเขาฉีกไหม
มันเหนียวอะสิ
เออมันเหนียวอ่ะ มันไม่ใช่กระดาษนะ
เอาว่าตอนแรกต้องกั้นไว้แล้วก็มีคนแบบว่าพยศไงก็เหยียบเหยียบเหยียบจนจนกระทั่งเป็นแบบนี้แบบนี้
แปลกๆ มีความรู้สึกผสมผสานกันทุกอย่าง
เขาอยู่ตรงกลางของทุกอย่างนะ <laughs> ตรงกลางของของยุโรปข้างบนตรงกลางระหว่างฝั่งตรงข้ามก็อียิปต์ตุรกีอะไรเงี้ย
ถ้าเปรียบเสมือนเป็นภาพวาดเนี่ยมันจะมีทุกสีเลยอะม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง มีทุกสี
ก่อนมาจินตนาการไว้ซึ่งทำให้เราผิดหวังก็คือแบบว่าโอ้โหอาหารต้องหลากหลายมากแน่เพราะว่าเหมือนเป็นจุดศูนย์กลางใช่ไหมแล้วก็เป็นประเทศที่ค่าครองชีพน่าจะกลางๆไม่ถึงกับแพงอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าตรงกันข้ามค่าครองชีพสูงโดยเฉพาะของในซูเปอร์หมายถึงว่าสูงเทียบเท่ากับยุโรปประเทศอื่นแต่ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกกลับจะดู drop กว่าไม่ได้บอกแย่นะกลับจะดู drop กว่า
เบเกอรี่สองจุดห้า
เออแล้วเราคาดหวังคาดหวังกับเบเกอรี่คาดหวังเพราะว่าแอลเบเนียซึ่งเป็นประเทศติดกันอะเบเกอรี่อร่อยแถมถูกอันนี้คือเบเกอรี่แพงทาร์ตชิ้นหนึ่งซึ่งเป็นทาร์ตธรรมดาก็ตั้งเกือบสามยูโรคือแพงกว่าแอลเบเนียประมาณ สามถึงสี่ เท่าได้ทำให้สิ่งเดียวที่อ๊อฟนึกถึงแอลเบเนียก็คือเป็นพวกเบเกอรี่เพราะเรากินเป็นประจำเลย
แต่ไม่กล้าไปอยู่อีกแล้ว เพราะว่าอยู่กันสามเดือน มีปัญหากันสามเดือนเลยทั้งไฟฟ้าน้ำ
ใช่ก็ถึงจะคิดถึงแค่ไหนแต่นึกถึงไฟดับหลายวันน้ำไม่มาต้องเอาน้ำถังมาราดเข้าส้วมไม่มีน้ำราดนะ
สะ ระบบสาธารณูปโภคไม่ค่อยดี
เจอทั้งสามเดือนเลย
Welcome
เสียตังค์ไหมเนี่ยทำไมมีพนักงานอยู่
เออเสียตังค์ไหมเนี่ย เออ นั่นสิ He has something on the top.
Yeah, it's because he has air in his shell, so it's hard for him to balance. So we put the weight so he doesn't flip over. But slowly over time, when the air goes out, he w- they won't need it anymore.
อ๋อ
But for now, uh, without it, uh, she would be upside down. So it just helps her balance.
อ๋อ หุยตัวใหญ่มากเลย อันนี้เขาใช้เพื่อเพื่อ balance ไม่ให้มันแบบว่าพลิกไปพลิกมา
อ๋อ
And yeah, and Truffle, the one on the back there, it has a white thing on its head.
ว้าว
That's 'cause it has an injury there, so we put Vaseline, so it keeps it clean. 'Cause Vaseline is,
Injury from some from sea?
uh, no, no, from uh, humans.
Ah.
Most injuries are caused by humans that we get, yeah.
Oh, caused by human.
Yeah.
What human do?
Fishermen,
Fish. Okay.
'cause they uh, sometimes destroy nets, so they when they see them, they do cause harm to the turtles.
ตรงนี้เหมือนเขาเอารถไฟเก่ามาทำเนาะ แล้วก็เป็นศูนย์คล้ายๆกับอนุบาลสัตว์เต่าอะไรพวกเนี้ย แล้วทีนี้เดินมาดูป้ายปุ๊บแล้วก็มีผู้หญิงคนนึงบอกว่าเออเข้าไปดูสิ ตอนแรกก็ไม่ได้จะเข้าหรอกแต่เขาแนะนำแล้วเดี๋ยวจะไม่เข้าแล้วเดี๋ยวจะเสียน้ำใจอะไร
อืม
ก็เลยเดินเข้าไป ดูหาดนี้สิเหมาะแก่การมาว่ายน้ำมากเลยอ่ะ มันแปลกไงปกติเวลาชายหาดเนี่ย มันจะต้องมีแบบห้องน้ำห้องเปลี่ยนเสื้ออาบน้ำใช่ปะที่นี่เขาก็มีที่ว่ายน้ำเอ้ยอาบน้ำนะ พวกสปริงเกิลน่ะ ที่เอาไว้อาบน้ำอ่ะ แต่ว่าไม่มีห้องน้ำอ่ะ
โอ้โฮ
แปลกอ่ะ
ไม่รู้อะไรเสียเลย
ไปฉี่ในทะเลเหรอ <laughs> เอ้า บางคนเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ว่ายน้ำไหม
โอ้ อ๋อ เออ นะ ไม่ทำเผื่อคนไม่ได้ไหว้เลยอะ
เออ สงสัยอย่างหนึ่งว่า วิวดีแบบนี้ ที่ปูเสื่อเยอะขนาดนี้ทำไมถึงไม่ค่อยมีใครมาแบบเหมือนนั่งปิกนิก ปูเสื่อกินอาหารล้อมวง
เพราะว่าตอนเราไปอย่างซูริกหรือเจนีวาที่สวิสหรือว่าเมืองโทนงเลบานที่ฝรั่งเศสเนี่ย ก็อย่างซูริกกับเจนีวาเนี่ยเขาก็จะมีเตาปิ้งเลย มาปิ้งอยู่แบบว่าคือไม่ได้กลางเมืองนะ แต่ว่าถัดออกไปหน่อยนึงอ่ะมีเตาปิ้งเลย ส่วนโทนงเลบานก็แบกโต๊ะมาเอง เสร็จแล้วก็ญาติญาติมาล้อมวงกัน เสร็จแล้วก็มีของกินอะไรมานั่งล้อมวงกินกัน อันนี้ไม่มี แต่เดาว่าของสวิสนี่ของแต่มันแพงไง เขาก็เลยแบบว่าปิ้งกันเองซะเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่นี่ราคายังพอจ่ายได้อยู่ ไม่ได้ถูกนะ แต่ยังพอจ่ายได้
ราคาไม่แพงมากก็เลยไม่ค่อยมีคนมาปูเสื่อกินกันหรือว่าเขาห้าม เออ ที่อยากจะรู้ว่าเขาห้ามไหม หรือว่าก็ไปกินที่ร้านสิมันถูกดี หรือว่ามันเป็นวัฒนธรรมหรือยังไงสงสัยสงสัย
คือมัน คือมันไม่ได้ถูกนะ ราคาค่อนข้างสูง แต่ไม่ถึงกับแพงมากเท่านั้นเอง
อาหารจานหลัก main course อ่ะสิบห้า
มื้อหนึ่งก็ตีไปเลยคนละพันบาทเป็นอย่างน้อย
คือแค่สงสัยเฉยๆว่าทำไมถึงไม่มีใครมา ปูเสื่อนั่งปิกนิกกันแค่แค่นั้นเองออฟลองทายซิว่าถนนพวกนี้คือเขาทำเอาไว้เพื่ออะไร มันกว้างมากเลยนะ ให้คนเดินใช่ไหม
ปั่นจักรยานมั้ง
เออ
เออก็ก็คนเดินนี่คือทางอันนี้ส่งทางอ้อม ส่วนใหญ่ก็ทำให้จักรยานนั่นแหละ
อ๋อ นั่งแทรมต่อมาที่โลตราอาริโม ภาษาแปลกหรืออ่านแปลกไม่รู้นะ
เออหรืออ่านไม่เป็นเอง
เขามีที่พักผ่อนเยอะเนาะ นั่งรถไฟจากในเมืองมาตรงเนี้ยแค่ยี่สิบกว่านาทีเอง เหมือนเราไปพัทยา แต่ว่าพัทยามันขับรถไปตั้งกี่ชั่วโมงอะ สองชั่วโมงไหม
มันเป็นทางเดินยาวตลอดริมชายหาด ซึ่งออฟคิดว่าประเทศไทยควรจะทำแบบนี้ด้วยเหมือนกัน
เนาะ
พวกชายหาดต่างๆควรจะมีแบบนี้
วันนี้เดินกินเลย
เหลือเวลาน้อย
อยากเข้าห้องน้ำด้วยแต่ว่าไม่มีห้องน้ำไงก็เลยแบบต้องรีบกลับ รีบเที่ยวรีบกลับ
ไม่ใช้สูตรครับ สูตรสามรอบก่อนออก
ออกกล้องเลยเหรอ
ไม่ว่าจะเหลือน้อยแค่ไหนก็สามรอบก็จะกลายเป็นว่าไม่ค่อยปวดเท่าไหร่
นี่พูดเรื่องอะไรเนี่ย รีวิวอะไรเนี่ย รีวิวแบบเข้าห้องน้ำก่อนออกเที่ยวเงี้ยเหรอ
เอออ้าวสามรอบก่อนออกนี่มันได้ผลนะก็ไม่ได้กะเวลาอะไรก็แบบว่ารอบหนึ่งปุ๊บเสร็จแล้วก็แป๊บแป๊บอีกก็มาอีกมาอีกถึงแม้จะไม่ปวดก็ตาม
คือหมายถึงก่อนออกจากบ้าน
ก่อนออกจากบ้านเข้าสามรอบ
ให้ให้เข้าสามรอบ จะทำให้ทั้งวันไม่ค่อยปวด
เพราะว่าไอ้ที่มันรู้สึกปวดเนี่ยคือไอ้ส่วนที่ยังเหลืออยู่นิดหน่อยเหลือแต่ว่าไม่กล้ากินเยอะระหว่างวันเท่านั้นเอง
เดี๋ยวนะนี่นี่ลามปามมาถึงขั้นรีวิวเข้าห้องน้ำเลยเหรอ
อ้าวทำไมอ่ะมันก็เป็นปัญหาเวลามาเที่ยวด้วยเหมือนกันไม่ใช่เหรอว่าหาห้องน้ำไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยแต่คนอื่นอาจจะไม่มีปัญหาก็ได้มั้งก็ไปกินร้านอาหารอยู่แล้วนี่ใช่ไหมแต่เราไม่ได้กินร้านอาหารนะ
ทำไมไม่กินอ่ะ
ก็เรายังอยู่ในโหมดประหยัดอยู่เห็นมาเที่ยวอย่างนี้ก็คือเราเน้นงบไปที่ที่อยู่แล้วก็คือพยายามประหยัดให้มากที่สุดอะไรที่ประหยัดได้ก็ทำอะไรเงี้ยแต่ว่าโดยรวมแล้วก็ยังโอเคไม่ได้ลำบากอะไร การกินก็โอเคก็คือทุกคนก็เห็นจากรีวิวอยู่แล้วพอดีพูดถึงเรื่องความประหยัดแล้วก็นึก
ช็อกโกแลตติดปาก
พูดถึงเรื่องความประหยัดแล้วก็นึกขึ้นได้คือเรามาแบบเนี้ยถ้าเรามาประเทศค่าใช้จ่ายกลางๆแบบเนี้ยกลายเป็นว่าเราไม่ได้เข้าเนื้อมากอยู่ไทยเราก็ต้องมีค่าเช่าค่าฟุ่มเฟือยอะไรของเราอยู่แล้วใช่ไหมเราก็ต้องเที่ยวต่างประเทศอยู่แล้วพอมารวมๆกันแล้วเนี่ยเที่ยวทุกเดือนอย่างนี้ก็ประเทศกลางๆแบบนี้ก็ไม่ได้จ่ายมากกว่าเดิมมากคือมากกว่าเดิมนิดนึงเท่านั้นเองอ่าแต่ทีนี้ความประหยัดที่พูดถึงคือแบบโอ้ประหยัดค่ากินประหยัดค่าอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยเหมือนว่าทำไปทำไมจริงๆแล้วมันมีผลกับด้านจิตใจนะ คิดว่าเพราะว่าตอนที่โอเคกับตอนที่มีปัญหา เราก็ทำแบบเดิม คือตอนที่โอเคอาจจะไม่รู้สึกตัว แต่ตอนมีปัญหานี่แหละอย่างเช่นแบบว่ารายได้หดหรือว่ามีปัญหาอะไรในชีวิตหรืออะไรเงี้ยไปเลยนะบางทีอ่ะไปเลยคือแบบว่ารู้สึกไม่ไหวแล้วอ่ะคือเหมือนบริษัทน่ะถ้าเกิดว่าเรามีค่าใช้จ่ายที่เกินตัวนะซึ่งพวกเราไม่ได้เกินตัวอะไรมากอย่างที่บอกก็ทำอะไรเกินตัวมากเกินไปสักพักหนึ่งมันจะเริ่มไม่ไหวคือเรามาแบบนี้เราไม่ได้กะเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตไงเราก็กะจะทำไปเรื่อยๆแต่ไม่ได้บอกว่าจะถึงเมื่อไหร่แต่ว่าตอนนี้ก็เกือบจะสองปีแล้วอีกไม่กี่เดือนก็สองปีก็ยังได้อยู่ก็โอเคก็คือแค่ว่าถ้าเราทำเกินตัวมากเกินไปเราไม่ได้บริหารค่าใช้จ่ายเออใช้คำนี้ดีกว่าเพราะคำว่าประหยัดเดี๋ยวจะหาว่าอ้าวประหยัดจริงก็ไม่ต้องมาสิหรืออะไรเงี้ยคือเราบริหารค่าใช้จ่ายไปด้วยที่ไม่เกินตัวมากเกินไปฉะนั้นต่อให้เราตอนโอเค เราก็ทำแบบนี้ ก็คือไม่ได้ฟุ่มเฟือยมากขึ้นแต่ตอนที่มีปัญหาเราก็ยังทำแบบนี้ทำให้เรายังคงทำต่อเนื่องได้
คือเหมือนฝึกให้เป็นนิสัย
อ่าอย่างเช่นถ้าเกิดคนที่เที่ยวโดยที่ใช้เงินเกินตัวอย่างมีเงินเดือนเท่านี้แต่ว่าใช้เงินไปมากเท่านี้นั่ง business หรือว่าอยู่โรงแรมแพงๆกินอาหารข้างนอกทุกวันก็ก็ทำได้แต่ว่าถ้ามันเกินตัวคือเดี๋ยวสุดท้ายผลก็ไปออกก็คือรู้สึกว่าไม่ไหวละจ่ายไปเยอะฉะนั้นก็อาจจะหายไปหลายปีเลยกว่าจะได้เที่ยวอีกไม่ได้เที่ยวต่อเนื่องอย่างเงี้ย
คือเราต้องการระยะยาว
อ่าถ้าเราต้องการระยะยาวเราก็เลยต้องยอมแบบว่าเสียบางสิ่งเพื่อที่จะได้บางสิ่งอย่างเงี้ยประหยัดเพื่อที่จะ เกี่ยวกับความรู้สึกว่าต่อให้มีปัญหาเราก็เหมือนไม่กระเทือนเท่าไหร่แล้วก็ยังทำแบบนี้ได้อยู่
มาลงป้ายที่ชื่อว่า อีดำ เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
อีเดม เป็นป้ายที่เชื่อมต่อไป จัตุรัสซินแทกมาขึ้นที่นี่
ป้ายสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว เป็นพื้นที่ในการพักผ่อนหย่อนใจที่ดีมากสำหรับคนท้องถิ่นนะ
ใครมา Athens แล้วอยากเห็นทะเล เบื่ออะโครโพลิสก็ นี่แหละป้ายอีเดมนี่แหละ
นึกถึงบางแสนได้เลย ขาดไก่ย่างส้มตำอ่ะ
ไม่มีคนทำขายอ่ะ
รู้สึกจะเป็นหาดที่ดีที่สุดที่สวยที่สุดเท่าที่ผ่านมาในวันนี้
เออแต่เขาก็โชคดีนะทรายแบบนี้เขาก็มีนะ แบบบางที่มีแต่มีแต่หิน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 อะไรอย่างเงี้ย
ที่นี่ทรายสวยสุดแล้วเนอะ
เออถึงจะไม่ได้ขาวจั๊วแต่ก็มีอ่ะ
เพราะว่าเขาเป็นทรายจริงไหมหรือว่าเขาเอามาถม
เหรอถ้าถมจะได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เออเนาะมันก็เยอะเกินไปใช่ไหม
ก็คงจะเป็นทรายจริงแหละอ่ะถ้า
อันนั้นเป็นหินอ่ะ
ถ้าถมได้แล้วทำไมที่อื่นที่มีแต่หินทำไมไม่ถมเหมือนกันอ่ะ
ก็มันแพงไง เขาถมเฉพาะที่ไง
จำได้ว่าตอนเราไปโอลูเดนิสของตุรกีอ่ะทางซ้ายล่างอ่ะคือมันมีแต่หินใช่ไหมแล้วเราก็ดันลืมเอารองเท้าแตะมาคือเราต้องถอดรองเท้าใหญ่ของเราออกไงก็แบบโอ้โหแม่งร้อนร้อนจะลวกเลยเพราะมันมีแต่หินน่ะ
เย็นแต่ว่าว่ายได้นะ อุ้ยเค็มด้วย
ที่บอกว่าต้องถอดรองเท้าเพื่อจะไปขึ้นเรือเรือมันดันจอดอยู่ตรงนั้นอ่ะ
<laughs>
เสร็จแล้วเราก็คือต้องต้องผ่านน้ำไปไงก็ต้องถอดรองเท้าออกใช่ไหมแล้วมีแต่หินน่ะก็เลยแบบว่าโอ้โหลวกเลยไม่ได้เอารองเท้าแตะมา
นั่นไงมีคนลงไปว่ายน้ำด้วย ว่ายได้นะ มันออกจะเย็นๆ คือ คือพอเราลงไปอ่ะ มันอาจจะไม่เย็นเท่าไหร่ มันอาจจะกำลังดี แต่พอเราขึ้นมาแล้วอ่ะ มันอาจจะเย็น ต้องรีบซับตัวให้แห้ง มันถึงจะไม่ค่อยเป็นไร โมเมนต์สุดท้ายแล้ว วันสุดท้ายที่จะเห็นทะเล แล้วหลังจากนี้เราก็จะไม่ได้เห็นทะเลอีก
หลายเดือนเราอยู่กับทะเลมาหกเดือนยกเว้นเวียดนามแต่วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายก่อนเว้นไปหลายเดือน อยู่ได้เต็มที่
สวยให้เต็มที่ เอาไปกินน้ำทะเลให้เต็มที่ หาดตรงนี้สวยมากๆจริงๆอ่ะ เพราะว่าไม่มีสีดำๆ แล้วก็ไม่มีโขดหินอะไรให้มันกวนขาเลยอ่ะ เวลาเดินลงไปอ่ะ มันน่าจะนวดเท้าได้ดีเนอะ อยากลงอ่ะ
อยากลองก็ลองดิ
<laughs>
นี่
ห้าม วันหลังอ่ะ ช่วยห้ามนิดนึง
อาจต้องช่วยห้ามเหรอ
ห้ามแบบประมาณว่าเดี๋ยวมันหนาวนะ เดี๋ยวขึ้นมาไม่มีผ้าเช็ดตัวนะ อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเดี๋ยวจะขวางขัดขวางความฝันเด็ก เห็นแบบนี้ออฟนึกถึงว่า Athens กับกรุงเทพเนี่ยมีส่วนที่คล้ายกันคือ ไม่ได้ติดทะเลโดยตรงแต่ว่ามีเมืองบริวารที่ติดทะเลอย่างเช่นที่นี่ก็ห่างจาก Athens อยู่พอสมควรใช่ไหมอย่างกรุงเทพก็มีสมุทรปราการสมุทรสงครามอะไรพวกเนี้ยน่าจะพัฒนาพื้นที่ตรงนั้นอ่ะคือตรงเนี้ยมีมีแต่แบบว่าพวกคอนโดอะไรสวยๆเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยน่าจะพัฒนาพื้นที่ตรงนั้นได้เป็นแหล่งพักผ่อนหรือแหล่งของคนที่พอมีเงินก็จะมาอยู่ตรงนั้นแทนลดความหนาแน่นในกรุงเทพไง
ขยายความเจริญด้วยเนาะ
เออกระจายความเจริญลงมาด้วยอย่างเงี้ยเมืองบริวารที่มีศักยภาพเงี้ยก็ทำไปไม่ใช่ไปอัดอยู่แต่กรุงเทพอย่างเดียวแต่คนที่นี่ทำไมขี้หนาวไม่รู้อ่ะแบบบางคนใส่อย่างกับผ้าห่มเลยทั้งที่วันนี้ก็
<laughs> เขาขี้เกียจถือไง
ไม่ได้หนาวมาก
เนี่ย
อ๋อ
จียังใส่อยู่เลยทั้งทั้งที่ร้อนมันไม่รู้จะไว้ไว้ไหนไง
เออ
จะมาฝากออฟมันก็
ยังได้อยู
เกรงใจ
่
ชอบอะตรงที่น้ำมันใสมากอะเพราะว่ามันเป็นหินด้วยไง ถ้าอะไรที่มันเป็นหินอะมันจะใสเนาะ
ถึงแม้ว่าประเทศเราจะมีทะเลอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเรามาแล้วพอมีเวลาก็มาดูว่าบ้านเมืองคนอื่นเขาเป็นยังไงบ้าง
แต่เรื่องทรายเขาสู้เราไม่ได้อยู่แล้วแหละ
เออมันยังไงก็มีหินอยู่ปนอยู่เนาะแต่ว่าก็ไม่ใช่ส่วนใหญ่
เรามาพิสูจน์กันดีกว่าว่า ห้องน้ำจะมีจริงหรือไม่ เขาบอกว่าผู้ชายไปทางขวา ผู้หญิงไปทางซ้าย เดี๋ยวเรามาดูกัน ล็อกค่ะ เป็นไง
มันล็อก
เหมือนกัน
เดี๋ยว
ทำเป็นมีใช่ไหม
เออทำเป็นมี นี่น่าจะเป็นจุดที่เด่นที่สุดของของแถบนี้แล้วนะ
อืม
ก็ควรจะมีนะ
เนี่ยทางเดินดีจังเลย แสดงว่าตรงปลายๆที่เราไปมา เขาจะทำแบบนี้แหละ ที่เขากั้นๆอ่ะจำได้ว่าที่ก่อสร้างเมื่อกี้
เออ
เนี่ยเขาจะทำทางแบบนี้ไง
อ๋อ
แล้วก็ตรงกลางๆนี่ก็คือเป็นต้นไม้ แล้วตรงฝั่งนั้นก็คือเป็นแทรม
เคยสงสัยมาว่าที่ได้ยินว่ากรีซมีปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจอะไรเป็นหนี้เป็นสินเยอะเนี่ยเขาเอามาถมตรงไหนก็เลยเดาเล่นๆว่ามาถมแถวนี้แหละแต่ว่าเอามาสนับสนุนหรือทำอะไรคือมันคนละโลกกันเลยอ่ะถ้าไปดู Athens กับดูที่นี่เนี่ยนะอันนี้มันเหมือนแบบเออโอเคดูน่าอยู่ในระดับหนึ่งมีตึกที่ดูใหม่แล้วก็ดูทันสมัยดูดีทางเดินริมหาดที่ดูดีส่วนหนึ่งเขาคงเอามาถมกันตรงนี้ ก็เลยงงไงแบบว่าเขาบอกว่าเอาเงินมาปนเปื้อประชาชนเอาใจประชาชนเอาใจยังไงทำไมดูในเมือง Athens ยังดูรกๆดูอะไรคล้ายๆกรุงเทพอยู่คือคือดีกว่ากรุงเทพนะแต่หมายถึงว่ามันไม่สมกับเป็นเชงเก้นไงเออก็เลยบอกว่าคิดว่าส่วนหนึ่งต้องเอามาถมกันตรงนี้เออกล้วยก็มีไม่เอาเอากล้วยมา
กล้วยราดช็อกโกแลต ชุบช็อกโกแลตอะไรนะ
โอ้
ประตูโบสถ์เปิดด้วยล่ะ ขอให้เข้าไหม โบสถ์นี้สวยมากๆโบสถ์นี้สวยที่สุดเท่าที่เคยมาในกรีซเลยอะข้างบนนี้
ทำไมเขาขายแต่ของพื้นฐาน
<laughs> แปลกจัง
อุตส่าห์มีข้างทางนะ
อืม
ขายหมูปิ้งก็ได้
คนก็เยอะเนาะ
โอ้วันนั้นที่เห็นมีคนขายอะไรแปลกนิดนึงปุ๊บยังมีคนรุมกันไปซื้อเลย
อืม ปอกผลไม้ให้คนกินก็ได้เนอะ
โอ้ใช่ใช่คือเขาอาจจะไม่ได้มีหัวด้านนี้ละมั้งแต่เขามีหัวเรื่องแบบว่าอะไรนะทำสถานที่ให้มันดูดีหรือทำแพ็กเกจหรือทำอะไรให้มันดูดีอะไรอย่างเงี้ย
หรอ เป็นไปได้ไหม คือของเราอ่ะ ของประเทศไทยเราอ่ะ เราพร้อมรับทุกวัฒนธรรมไง แล้วเราก็พร้อมที่จะเลียนแบบทุกอย่าง คือเลียนแบบไม่ใช่ไม่ดีนะ ก็ดีนะ เพื่อที่จะมาประยุกต์ใช้เป็นของตัวเองใช่ไหม
อืม
อย่างแพนเค้กหรือว่าเอาขนมโตเกียวหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าที่เนี้ยก็คือเหมือนเขาหยิ่งในศักดิ์ศรีไหม เขาหยิ่งในศักดิ์ศรีหมายความว่าเขาไม่ยอมที่จะไปก๊อปปี้อาหารหรือของใครมาประยุกต์ ฉันจะเอาเป็นดั้งเดิมของฉันอะไรอย่างเงี้ย
เนาะถ้าก๊อปปี้เขาไม่ได้เรียกว่าเลียนแบบนะเขาเรียกว่าเอามาพัฒประยุกต์พัฒนาสูตรของตัวเองเนี่ยก็คงจะมีอะไรหลากหลายมากกว่านี้
ประยุกต์ เอาแต่ของไทยเนี่ยเขาประยุกต์เก่งมากนะ ทั้งของญี่ปุ่นของอเมริกันของยุโรปของอะไร คือเขามาประยุกต์ได้เป็นแบบหลากหลายมากอ่ะ
คืออ๊อฟก็เลยคิดว่าสองฝั่งเนี่ยมันคนละ skill กันไง อันนี้ที่อ๊อฟบอกว่ามีความสามารถด้านการพัฒนาสถานที่ให้มันดูดีใช่ไหมเราก็เลยชอบมาเที่ยวยุโรปกันใช่ไหมแต่เขาเรื่องของความสามารถด้านอาหารเนี่ยเขาอาจจะพร่องกว่าหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ อันนี้เราไม่นับไอ้พวกมิชลินอะไรพวกนี้นะ <laughs> เออความสามารถด้านอาหารพร่องกว่าแต่แต่ว่าทางเอเชียเราเนี่ยอาหารหลากหลายอะไรมากเนี่ยคือมีความสามารถด้านอาหาร แต่ไม่มีความสามารถด้านการพัฒนาสถานที่ให้มันดูดี ฉะนั้นถ้าอารยธรรมตะวันตกไม่เข้ามาเนี่ย บ้านเมืองก็อาจจะยังไม่ได้เหมือนทุกวันนี้ แต่ว่าก็ยังไม่สามารถพัฒนาให้ดูดีเหมือนแถบตะวันตกได้
ตั้งแต่มากรีซครั้งแรกนะ ที่ฮีราคิออนน่ะ ตอนปลายปีอ่ะจีมี mission ว่าอยากจะลองชิมไอ้ส้มอ่ะ ส้มที่อยู่บนต้นไม้อ่ะ แต่จีไม่กล้าเลยแม้แต่ครั้งเดียวว่าไม่กล้าเด็ด ไม่กล้าชิม ไม่กล้าอะไร
อ่า
เพราะว่ากลัวว่าเขาจะว่าเอาใช่ไหม
<laughs>
นี่วันสุดท้ายแล้วนะ โอกาสสุดท้ายเราจะกล้าไหม
นี่อับยุตั้งแต่ไหนแต่ไรจีก็ยังไม่กล้า
ไม่กล้าอยู่ดีๆไปเด็ดเขาได้ยังไง
มันขึ้นในที่สาธารณะไม่ได้ขึ้นในรั้วบ้านใครนี่
ไม่แต่มันไปเด็ดมันก็ไม่ดีไง
นี่เนี่ยเนี่ยต้นพวกนั้นเต็มไปหมดเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอุ้ยนี่ดอกส้มอ่ะดูดิ
ดอกส้ม อ๋อ เออว่า
อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นลูกส้มเหรอ เกี่ยวไหม
นี่คือดอกส้มเหรอ อันนี้คือลูกส้มอ่ะ
คือดอกกับลูกมันแยกกันหรือยังไง
เอออุ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ยอยากเด็ดจังเลยอ่ะ
กลมๆนี่จะกลายเป็นส้มเหรอ
ตกชีวะ
ฝั่งนู้นน่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย
เออไปเด็ดสักลูกได้ปะเดี๋ยวมีคนเห็นน่ะ
เออ
เฮ้ย
เด็ดมาแล้วหนึ่ง ที่สาธารณะเราไม่เด็ดมันก็ตกพื้นอยู่แล้ว
ไหนลองมากินหน่อยดิ
เนี่ยตกเต็มหมดเลย
ไหนลองมากินหน่อยดิ
เห็นไหมเป็นพวกชอบใช้คนอื่นไปทำงานสกปรกแทนตัวเอง
<laughs> ตบแมลงสาบอะไรอย่างเงี้ย
เออ ตบแมงสาบมาเป็นพันตัวจี
ไหนไหนลอง ไหนลองกินดิ
เป็นแม่พระแทบไม่เคยตบเลยสักตัว แต่มือก็เปื้อนสิเนี่ย
อุ้ยเลอะเลยอ่ะ
ไม่กล้ากิน
อุ้ยเลอะอ่ะ
เดี๋ยว mission ไม่สมหวัง
มันคาใจไงวันสุดท้ายแล้ว ส้มที่นี่ลูกเล็กอ่ะ ส้มที่ในตัว Athens เนี่ยโหใหญ่
นั่นว่าแล้วมันต้องไม่อร่อย
อร่อยนะ
เพราะถ้า
แต่มันเปรี้ยวมากอ่ะ
เหรอทำไมคนไม่เด็ดไปกินกันหมดแล้ว
อืม มันพูดไม่ถูก เปรี้ยว แต่ก็อร่อยดีนะ เหมือนเหมือนส้มจี๊ดเลยอ่ะ
ทำไมเขาชอบส้มเนาะ
พอละ <laughs> แค่นี้พอละ mission สำเร็จละ
อืมเออใช่ไหมต้องให้คนอื่นทำงานสกปรกให้
<laughs> ส้มลูกใหญ่ โอ้โห แต่ว่ามันเละมากอ่ะ
จะชิมด้วยเหรอ
ไม่เอาอ่ะ เนี่ยนี่มันเหมือนมีรถทับมาแล้วอ่ะดูดิ
เออ เนี่ยเราไม่เด็ดมันก็ตกอยู่แล้วอ่ะ ไม่เห็นจะผิดตรงไหน
เออ เราไม่เด็ดมันก็ตกอยู่แล้ว งั้นเราทิ้งตรงนี้เลยแล้วกัน
เออ ก็ทิ้งไปดิ
เหรอ เช็ดมือด้วย
นั่นสิ เอาอะไรเช็ดดี
<laughs> หลักต้นไม้ทันที
<laughs> อ่ะเช็ดได้เหรอ